นี้เรากำลังจะลองแบตเตอรี่ลิเธียม NMC นะครับ 24 โวลต์ 100 แอมป์ ตอนนี้ใช้กับอินเวอร์เตอร์เป็นตัว switching inverter เนาะที่ 24 โวลต์นะครับ 4,200 วัตต์ จะลองเปิดแอร์ 18,000 BTU กินไฟอยู่ประมาณ 1,950 วัตต์ เดี๋ยวเรามาดูว่าไหวไม่ไหวครับ แต่กลัว BMS จะไม่ไหว ตอนนี้อุณหภูมิ กินอยู่ 50 แอมป์ ไหวไหมเอ่ย ตอนนี้ดูกระแสครับ ขึ้นอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองไปดูใน BMS BMS จ่ายไหวไหม เย็นไหม เย็นแล้ว อุณหภูมิเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูใน BMS ครับ เน่า 60 แอมป์แล้วตอนนี้ คอมเพรสเซอร์มันเริ่มเย็น ไม่ไหว แอร์ร้อง อันนี้ 18,000 BTU ไม่ไหวครับ กินอยู่ 60 กว่าแอมป์ โอ้โห ดึงไฟกระฉูด เหมือนได้ยินเสียงอินเวอร์เตอร์ติดติดอินเวอร์เตอร์น่าจะไม่ไหว หรือแบบไหวไหม แต่มันยังเย็นอยู่นะ เย็นเจี๊ยบเลย ลองมือมาอังดู อันนี้เป็นแอร์นะ 18,000 BTU ครับ เป็นแอร์เคลื่อนที่ โอ้โห ลมร้อนออกด้านนี้ 18,000 BTU ใช้กับอินเวอร์เตอร์ เนี่ยผมว่าผมได้ยินเสียงปิ๊ดๆนะ เหมือนจะไม่ไหว
ไหวพี่
ไหวไหมอ่ะ ฮะ เนี่ยน็อกซะละมั้ง โวลต์เหลือเท่าไหร่ละ เมื่อกี้เหมือน 25 โวลต์ 25.1 เอาไว้น่าขึ้นไป 67 แอมป์แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไหวไม่ไหว น่าจะไหวครับ เดี๋ยวไปลอง test ตัวอื่นต่อ แสดงว่า run ได้นะ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ ของใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะไปส่ง ให้เพื่อนอยู่ครับ ตัวนี้ ว่าไป test ดู 4,200 วัตต์ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลยจะ70 แอมป์แล้ว จะได้สบายๆครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ลองดูแอร์เย็นเจี๊ยบ อ่ะโอเคครับผม งั้นตอนนี้ก่อนครับสบายๆครับแอร์ inverter 4,200 วัตต์นะครับแอร์ 18,000 BTU ได้ สบายครับ ด้วยพลังของแบตเตอรี่ NMC นะ24 โวลต์ 100 แอมป์โอเคครับ